กลับมาพบกับ Kerng Channel อีกแล้วนะคะ EP นี้เป็นรัศมีจันทร์ EP ที่ 57 ค่ะ เชิญรับฟังได้เลยนะคะ สีพระพักตร์ของสุลต่านเห็นได้ชัดว่ามีทั้งกลิ้วแกมกังวลอย่างประหลาด ผู้ที่อยู่ในที่ประชุมทั้งหมด ก็มีทีท่าไม่สบายใจเช่นกัน ยกเว้นสตรีผู้เดียวในที่ประชุม ซึ่งนั่งห่างออกมา ในหน้าที่เลขานุการองคมนตรี ที่มีดวงหน้าแจ่มใสบริสุทธิ์ ราวกับไม่เข้าใจต่อสถานการณ์ตรงหน้า เราให้สองสถานีรายงานอากาศทุกแห่งแล้ว รายงานที่ส่งเข้ามาตรงกันไม่ผิดพลาด แต่คนอ่านข่าววิทยุต่างหาก เปลี่ยนรายงานใหม่หมด โมหินคานลูบริมโอษฐ์อยู่ตลอดเวลา ดวงตาเมอละไม้คล้ายกับไม่สนใจต่อสิ่งใด แต่เมื่อสิ้นสุดกระแสรับสั่งขององค์สุลต่าน อาการแย้มโอษฐ์ก็ปรากฏขึ้นบางๆ แทบจะไม่มีผู้ใดสังเกตเห็น ยกเว้นอามันคาน ที่ขยับพระองค์เล็กน้อย ลองสอบถามหรือยังพระเจ้าค่ะ บิบาคานทูลถามเสียงเข้ม องค์สุลต่านแสดงอาการกลิ้วจัดขึ้น ยังหาตัวมันไม่ได้ หาไม่ อาการรับสั่งบอกชัดว่า ถ้าบุคคลผู้นั้นยังอยู่ การสอบถาม คงจะกระทำการจนได้เรื่องทั้งหมดออกมาอย่างไม่มีข้อสงสัย อามันคานเหลือบพระเนตรไปทางพระธิดาที่ยังทำหน้าที่อยู่ตามปกติอย่างไม่สะดุ้งสะเทือนใดๆทั้งสิ้น เรือลำนั้นในใบผ่านเป็นของชาติใดพระเจ้าค่ะ อับดุลลาทูลถามบ้าง การิมานสุลต่านส่ายพระเศียรเล็กน้อย สัญชาติของเรือมันก็เหมือนคนปลอมกันได้ กว่าจะได้รับรายงาน มันก็เปิดไปเสียไหนๆแล้ว ปัญหาในเวลานี้คือ ใครเป็นคนคอยรับอาวุธ แน่ละ เห็นจะไม่มีอย่างอื่น พวกยามชายฝั่งก็เลวชาติ หดหัวแต่อยู่ในกองรักษาการ มันน่าหมกทรายให้หมดทั้งขโยง ผลแห่งการประชุมไม่ได้มีอะไรรุดหน้าไปแม้แต่น้อย อับดุลลากวาดตาดูดวงหน้าของผู้เข้าประชุมทุกคน ราวกับจะพยายามอ่านให้ออกกระนั้น พักแสดงความกลิ้วขององค์สุลต่าน น่าจะแปลได้ว่ามิได้รู้เห็นต่อการกระทำคราวนี้ เพราะบีบาคาร ผู้เปรียบเสมือนกองหนุน ก็มีทีท่ากังวลเช่นกัน ทว่าความกังวลเหล่านั้นก็ดี อาจจะเกิดได้จากการถูกหักหลัง ก็ย่อมมีทางเป็นไปได้ และยังมีท่าเฉื่อยชาของโมฮินคานอีกเล่า ดวงพักคล้ำ ทว่าเฉียบคมอยู่ในที ไม่เคยปรากฏแววกระตือรือร้น หรือกิริยาที่จะทำให้ใครอ่านความนึกคิดออก นับแต่ไหนแต่ไรมา ทว่าความเงียบสงบมิได้แปลว่า ทะเลเรียบเสมอไป ส่วนบุคคลสุดท้าย อามันคานถอนพระทัยยาว พลางพึมพำอย่างไม่รู้จะทูลอะไรดีไปกว่านั้น แล้วเราจะทำอย่างไรพระเจ้าค่ะ คอยสิ สุรเสียงของสุลต่านมีแววประชด คนที่มีอาวุธอยู่ในมือ คงไม่เก็บไว้เฉยๆแน่ เราจะคอยให้เหตุร้ายเกิด โดยไม่ทำอะไรเลยอย่างนั้นหรือพระเจ้าค่ะ บิบาคารทูลถามอย่างร้อนรน อาวุธขนาดใช้กองคาราวานขน ไม่ใช่จะซุกซ่อนกันง่ายๆ จะให้ค้นที่ไหน โมฮินคานเพิ่งจะรับสั่งแกมเยาะ โกดังในเมืองงั้นหรือ ก็ท่านคิดว่าควรค้นที่ไหนล่ะ คำย้อนถามแสดงอาการหงุดหงิด หากโมฮินคานยังสวนอย่างพระทัยเย็น ทะเลทรายมันกว้างนัก ของแค่นั้นซุกไว้ตรงไหนก็ได้ คงไม่มีใครคิดจะเก็บไว้ในโกดังเฉยๆ องค์สุลต่านโบกพระหัตถ์อย่างรวดเร็ว เลิกเถียงกันที แต่อย่างน้อย บิบาก็พูดถูก ลองค้นดูทะเลทรายอาจจะกว้าง แต่ ริมโอดฉายอาการโหดเหี้ยม ไม่มีใครใช้อาวุธ โดยไม่ต้องทดลองไม่ใช่หรือ บิบา พระเจ้าค่ะ สอบทุกแห่ง ทุกสถานที่ที่น่าสงสัย แม้แต่ ดวงเนตรคู่นั้น แลกวาดลงมาจากที่ประทับอย่างเยือกเย็น สถานีน้ำมันทุกแห่ง ทุกคนในที่นี้คงไม่คิดว่าเป็นการล่วงละเมิด เพราะเท่ากับเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจของตนเอง ไม่มีผู้ใดคัดค้าน นอกจากความสงบ จนกระทั่งองค์สุลต่านประทับยืนขึ้น เป็นเครื่องหมายว่าการประชุมได้สิ้นสุดลง หวังใจว่าเรื่องนี้ทุกคนคงไม่ยอมให้ผ่านไปโดยง่ายๆ หัวเลี้ยวหัวต่อของรูปยากำลังมาถึงแล้ว ระบบการปกครองที่เราสร้างมากำลังจะสูญสลายไป โดยเฉพาะขอให้พวกเรายังระลึกเสมอว่า อย่าให้มือของผู้สร้างกลายเป็นผู้ทำลายด้วยเลย ผู้ร่วมประชุมถวายคำนับลงต่ำ แต่แล้วอับดุลลาก็รู้สึกว่ามีมือมาพาดบนบ่าซ้ายหนักๆ อย่างที่เจ้าตัวเกือบสะดุ้ง เพราะบาดแผลที่อยู่ภายใต้เสื้อคลุมอันยาวรุ่มร่ามนั้น สถานีน้ำมันที่เจาะใหม่ให้ผลดีอยู่หรือหลานชาย โมฮินข่านถามยิ้มยิ้ม พลางตบบ่าด้านนั้นเบาๆ แสดงอาการรักใคร่สนิทสนมเช่นที่เคย อับดุลลาเงยหน้าขึ้นยิ้มรับอย่างเยือกเย็น น้ำเสียงถูกสะกดไว้จนราบเรียบเป็นปกติ กว่าจะได้ผลเต็มที่คงกลางปีนี้ท่านอา มือที่วางอยู่บนบ่ามิได้ลดลง ทว่ากลับรั้งให้เดินไปคู่กัน นับว่าโชคดี เพราะราคาน้ำมันกำลังขึ้น จะได้ถอนทุนคืนในระยะสั้น แต่การวางท่อน้ำมันดิบยังไม่เรียบร้อยไม่ใช่หรือ ขอรับท่านอา เรากำลังจะถูกสำรวจทางอ้อม ประโยคนี้เบาลงอย่างแน่ใจว่าจะไม่มีผู้ใดได้ยิน องค์สุลต่านกำลังให้บิบาข่านสำรวจว่าสถานีน้ำมันทุกแห่งมีน้ำมันดิบในสต็อกเท่าไหร่ เป็นผลพลอยได้จากการสำรวจอาวุธที่เราจะสะสมไว้ป้องกันตัวเองในยามคับขัน เป็นการยิงทีเดียวได้นกสองตัว อับดุลลามิได้โต้ตอบ นอกจากนิ่งฟังเงียบๆ และถ้าเกิดเรื่องอย่างที่คาดขึ้นมาจริงๆ เราจะถูกเรียกร้องให้โอนคน อาวุธทั้งหมดให้แก่รัฐ ด้วยคำขวัญที่ว่า ชาวรูบายาต้องต่อสู้เพื่อรูบายา เราจะไม่มีอะไรเหลืออีกเลย หากเพื่อรุบยาก็น่าที่จะไม่มีอะไรขัดข้อง ชายหนุ่มตอบอย่างพยายามให้เป็นกลางที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทว่าโมหินขานสวนเบาๆ ใช่ ยามสงคราม แคว้นรุบยา ต้องการพละกำลังทั้งหมดของชาวรุบยา แต่หลังจากนั้น ใครล่ะครองรุบยา รับสั่งเพียงแค่นั้นแล้ว โมหินคานก็เสด็จผ่านไป ทิ้งให้อับดุลลามองตามอย่างเคร่งคิด คุณเชื่อหรือยังว่า องค์เทพีทำนายไม่ผิดพลาด เสียงแจ่มใสที่ดังขึ้นเบื้องหลังทำให้ชายหนุ่มต้องหันหลังไปยิ้มนิดๆ ผมจำไม่ได้ว่าข้อไหน เจ้าหญิงเอลยาย่นพระพักตร์เล็กน้อย หากวงพักยังร่าเริง ถ้าอย่างนั้น แสดงว่าคุณไม่เชื่อ เพราะคนเชื่อย่อมจำได้ เจ้าหญิงเอลยากล่าวหาผมไม่เชื่อในองค์เทพี หรือคำทำนาย คำถามมีร่องรอยสนุกสนุก หากดวงตาคม ฉายแววพิจารณาอย่างลึกซึ้ง ทว่าร่างระหงที่ก้าวอยู่เคียงข้าง ไม่มีทีท่าว่าจะแสดงอาการผิดแผกแต่อย่างใด ก็ควรทั้งสองอย่างควบกันไป เพราะถ้าเชื่ออย่างใดอย่างหนึ่ง ก็ต้องเชื่ออีกอย่างด้วย ทำไมผมจะเชื่อองค์เทพี แต่ไม่เชื่อว่าทรงทำนายโชคชะตาหรืออนาคตถูก ไม่ได้อย่างนั้นหรือ งั้นคุณก็ต้องเป็นคนขี้ระแวงอย่างร้ายกาจ เพราะไม่เคยเชื่ออะไรทั้งหมด ดวงเนตรสุกใส ตวัดผ่านดวงหน้าคมเข้มที่มีรอยยิ้มละไม น้ำเสียงที่ทอดตอบนุ่มละมุน ผมยอมรับว่าเป็นคนขี้หึง ถ้าจะรักใครสักคน พระพักตร์ของเจ้าหญิงเอลยาเป็นสีจัดขึ้นทันที ดิฉันพูดว่าขี้ระแวง แปลว่าสงสัยไปเสียหมด แต่ยังไม่เคยกล่าวหาว่าขี้หึง แต่ในความรัก เขาใช้คำนี้กันไม่ใช่หรือ อับดุลลาย้อนถามเสียงนิ่มนวล ดวงตามีรอยยิ้มกลุ้มกลิ่ม เอ๊ะ เราพูดกันในเรื่องศรัทธา และความระแวงอยู่ไม่ใช่หรือคะ ใช่ เขารับคำอย่างหน้าตาเฉย ผมศรัทธาเจ้าหญิง เมื่อศรัทธาแล้วก็นิยมชมชอบ ความนิยมชมชอบก่อให้เกิดความรักใคร่นับถือ เขาใช้คำลดเลี้ยว อย่างที่คนฟังจะโต้ตอบไม่ถนัดนัก เพราะมีแต่ทางจะเข้าเนื้อ และเมื่อรักใคร่นับถือมากๆเข้า ก็ย่อมหึงได้โดยง่าย เพราะผมเป็นคนเห็นแก่ตัว อะไรที่ผมรักใคร่นับถือมากๆ ผมชอบหวังไว้สำหรับตัวคนเดียว เจ้าหญิงเอลยาถอนพระทัยยาว สำนวนนักกฎหมาย จะทรงให้แปลว่าอย่างไร คำถามอ่อนโยนสนุกสนาน เสมือนมิได้คิดกังวลกับเรื่องที่ผ่านไปในชั่วโมงที่แล้วมา นักกฎหมายไม่เคยพูดอะไรผูกมัดตัวเลยไม่ใช่หรือคะ ใช่พระเจ้าค่ะ ชายหนุ่มทอดเสียงล้อเลียน ดวงตาวับ ราวกับริมฝีปากสีสดแย้มละไม เราเคยแต่จะพูดผูกมัดคนอื่น เจ้าหญิงจะยอมแพ้หรือยัง ถ้ายอมก็ทรงให้ผูกมัดเสียโดยดี อีกครั้งหนึ่งที่พักขาวนวลเป็นสีเข้ม ทว่าดวงเนตรดำคม แลสบตาอย่างท้าทาย ผู้หญิงคนไหนบ้างคะ ที่จะยอมแพ้ง่ายๆ สักวัน อับดุลลาทอดเสียงนุ่มละมุน ก่อนที่จะก้มตัวถวายคำนับเป็นพิธีรีตอง วันนี้ทูลลาก่อน อามันคาน เอนพระองค์ลงพิงเบาะที่ประทับอย่างแรง หากพระธิดาดูเหมือนจะทอดพระเนตรดูแนวเนินทราย สลับหมู่บ้านเล็กๆ และทิวต้นอินทผลัมที่รถกำลังวิ่งผ่านไปด้วยอาการสงบ หากดวงพักอ่อนหวาน ราวกับทรงคิดถึงสิ่งหนึ่งสิ่งใด ที่ทำความพอพระทัยมาให้อย่างลึกซึ้ง ถ้าองค์สุลต่านค้นหาไอ้ตัวคนออกข่าวนั่นได้ เจ้าหญิงเอลยาถอนพระทัย สุรเสียงที่รับสั่งละม้ายคล้ายคนที่ถูกปลุกให้ตื่นจากความฝัน ไม่มีทางหาพบหรอกค่ะพ่อ ตามเคย พระบิดาถอนพระทัยเช่นกัน เพราะพอจะเดาได้ว่า ยามใดที่พระธิดารับสั่งเช่นนี้ จะมีความหมายว่ากระไรบ้าง พ่ออยากให้องค์สุลต่านหาตัวมันพบ แล้วก็ลากมันไปสอบถามอย่างนั้นหรือคะ ถ้อยรับสั่งถามมีแววประชดประชด พ่อก็ทราบดีนี่คะว่า ถ้าจำเลยคนใดตกถึงมือบิบาคาน ไม่มีใครเลยสักคนที่จะไม่พูด และพอพูดแล้ว ผลก็เหมือนกับที่ลูกทำเหมือนกัน พ่ออยากให้มันพูดก่อนหรือคะ ที่ลูกทำนั้นลูกคิดว่า กรุณากว่าที่มันจะได้พบบิบาคานเสียอีก อามันคานนิ่งอั้น เพราะทรงทราบดีว่าพระธิดารับสั่งถูกต้อง ถ้าจะให้ลูกสรุป เจ้าหญิงเอลยาขยับพระองค์ ดวงพักหวานละมุนเมื่อครู่ เปลี่ยนเป็นเอาการเอางานขึ้นทันที การประชุมวันนี้ เท่ากับองค์สุลต่านบอกเราว่าไม่ทรงทราบเรื่องความวุ่นวายในคืนก่อนนั้นเลย อย่าสรุปง่ายนักเอลยา องค์สุลต่านไม่ใช่คนที่ใครจะอ่านได้ง่ายๆ ใช่ค่ะพ่อ แต่ลูกอ่านจากบิบาขานด้วย ถ้าทรงเป็นตัวการในเรื่องนี้ บิบาคานจะไม่เสียเวลาออกสำรวจกำลังคน กำลังอาวุธจากพวกเราแน่ อาจจะเป็นการรวบรวมข้อมูลว่า ถ้าพวกเรารวมกันคิด อาวุธที่ทรงมีอยู่จะสู้ได้แค่ไหน พ่อคิดว่าโมฮินคานมีกำลังเท่าไหร่คะ ครึ่งหนึ่งของเรา เท่าที่พ่อรู้ แต่ที่เราไม่รู้อีกล่ะ อับดุลลาล่ะคะ เบลลีคานเคยมีเท่าๆเรา แต่ฐานะการเงินดีกว่า ถ้าเรารวมกับอับดุลลา ลูกจะยอมแต่งงานกับอับดุลลาหรือ พ่อคิดว่ายังมีใครสมควรกว่านี้หรือคะ พระธิดากลับย้อนถาม อามันคานถอนพระอัสสาสะยาว ยังมีอีกลูก ใครคะ เจ้าหญิงเอลยาเบิกพระเนตรกว้าง อามันคานทรงนิ่งไปชั่วครู่ ราวกับจะชั่งพระทัย ถ้าพ่อเป็นลูก พ่อจะเลือกอีกฝ่ายหนึ่ง พระธิดาทอดพระเนตรมองตรงมาอย่างสนพระทัย ท้ายสุดจึงต้องรับสั่งอย่างไม่เต็มพระโอษฐ์นัก องค์สุลต่านไงลูก คะ พระธิดารับสั่งเสียงแหลม หากอามันคานผงกพระเศียรอย่างหนักแน่น ใช่ลูก องค์สุลต่าน พ่อคิดว่าที่ลูกทำมาทั้งหมด เพียงเพื่อเป็นองค์สุลตานีเท่านั้นหรือคะ มือที่อยู่หลังบัลลังก์มักจะยิ่งใหญ่กว่าคนที่นั่งอยู่บนบัลลังก์เสมอนะลูก แต่ไม่ใช่ลูก เจ้าหญิงเอลยารับสั่งหนักแน่น ถ้าลูกจะยิ่งใหญ่ ลูกต้องอยู่บนบัลลังก์ไม่ใช่หลังบัลลังก์ของใคร ดวงพักสดใส มีแววเชื่อมั่นในพระองค์เองอย่างเปี่ยมท้น และถ้าลูกต้องการเป็นมือหลังบัลลังก์ ลูกจะต้องทำอย่างที่ทำมาแล้วทั้งหมดทำไม ก็เราทำไมไม่หาทางที่ง่ายกว่าละลูก ทั้งๆที่เราทำมาแล้วครึ่งทางนะหรือคะ อับดุลลาไม่ใช่คนที่ลูกจะจูงจมูกง่ายๆนะ เอลยา เด็กคนนี้ฉลาด พ่อกลัวลูกจะถูกอับดุลลาจูงจมูกแทนงั้นหรือคะ ใช่ อย่างที่พ่อเคยพูด ถ้าลูกรักเขา ลูกแยกหน้าที่กับความรักได้เสมอค่ะพ่อ ผู้หญิง อามันคานพึมพำอยู่ในพระสอ ผู้หญิง ให้ยังไงยังไงก็ผู้หญิง หากชอบพอดคาสต์นี้ช่วยกดไลค์ กดติดตามและแจ้งเตือนด้วยค่ะ ท่านที่กดแล้วขอบคุณมากนะคะ พบกันใหม่ EP หน้าค่ะ